สำหรับเมื่อวานนี้นะครับค่าเงินดอลลาร์ยังคงถูกกดดันให้ต้องอ่อนค่าลงมานะครับหลุดระดับบริเวณ 104 จุดลงมาแถวๆบริเวณ 103.65 นะครับประเด็นสำคัญก็ส่วนหนึ่งมาจากในเรื่องของการที่ค่าเงินเยนนะครับเมื่อวานนี้ก็แข็งค่ากับลงมานะครับจากบริเวณ 157 58 ลงมาแถวๆกรอบบริเวณ 155 56 นะครับก็เป็นส่วนสำคัญเลยนะครับที่ทำให้ในส่วนของตัวค่าเงินดอลลาร์เนี่ยยังคงถูกกดดันลงมานะครับก็เมื่อวานนี้เลยทำให้ราคาน้ำมันนะครับมีการดีดกลับในช่วงสั้นๆนะครับก็ rebound กลับขึ้นมานะครับจากบริเวณ 80 นะครับก็ขึ้นมาแถวบริเวณ 81 กว่าๆนะครับขณะที่ราคาทองคำเองดูเหมือนจะเริ่มหมดแรงนะครับหลังจากที่เมื่อวันก่อนนะครับดีดขึ้นมาทำ all time high นะครับในช่วงเมื่อวานนี้ก็ดันขึ้นมาทำ all time high แถวบริเวณ 2,482 83 โดยประมาณนะครับก่อนที่จะเริ่มมีแรงเทขายทำกำไรลงมานะครับในขณะที่ช่วงสั้นนี้ก็เริ่มมีแรง rebound กลับขึ้นมาบ้างนะครับหลังจากที่ตกลงมา ในขณะที่ราคาทองคำไทยเองนะครับก็ มีจังหวะของการที่ย่อตัวลงมาเช่นเดียวกันหลังจากที่ขึ้นไปทำ all time high ใหม่แต่ไม่อาจจะไม่เท่ากับในส่วนของราคาทองคำในตลาดโลกเนื่องจากค่าเงินบาทก็แข็งค่าเช่นเดียวกันหลุดบริเวณ36 บาทลงมานะครับก็เมื่อวานนี้หลังจากขึ้นไปทำ all time high แถวๆบริเวณ 42,150 โดยประมาณนะครับก็ย่อกลับลงมาวันนี้ก็ทรงตัวแถวบริเวณ 41,900 นะครับภาพโดยรวมเนี่ยระยะสั้นดูเหมือนราคาทองคำอาจจะมีจังหวะของการปรับฐานจากแรงเทขายทำกำไรบ้างนะครับแต่ในภาพรวมๆยังถือว่าอยู่ในกรอบทิศทางขาขึ้นนะครับก็ตลาดช่วงนี้อาจจะเป็นลักษณะของการที่เริ่มรอข่าวละนะครับเนื่องจากว่าประเด็นสำคัญเนี่ยก็มีการออกมาและรับรู้กันไปหมดก่อนหน้านี้แล้วนะครับไฮไลท์ยังอยู่ในช่วงของประมาณช่วงปลายเดือนนะครับที่จะมีทั้งเรื่องของตัวเลขเงินเฟ้ออย่าง PCE Price Index นะครับรวมถึงเรื่องของการประชุมเฟดรอบเดือนกรกฎาคมด้วยนะครับก็คงต้องติดตามถัดจากนี้อีกทีหนึ่งแต่โดยรวมทองคำยังอยู่ในโน้มทิศทางขาขึ้นนะครับแต่ระยะสั้นอาจจะมีเรื่องของการปรับฐานจากแรงเทขายทำกำไรบ้างครับ